สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักหุ่งครับ ของแท้อีหลี ต้นเตี้ยๆ ตอนนี้นั่งอยู่เด้นี่ นั่งถ่ายอยู่ มันอยู่เพื่อลูกอีหลีครับ บ่มีใบมียอดพออันเลย มีแต่ต้นกับหน่วย <laughs> นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าอยู่เพื่อลูกอีหลีอีหลอ โอ้ย จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> มีแต่หน่วย มีแต่หน่วย บ่มีใบ มียอด มีหยัง นี่ต้นก็เตี้ยๆ นี่ นั่งถ่ายอยู่นี่ โอ้ย ที่มาของคำว่าอยู่เพื่อลูกอีหลีตัวนี้ เจ้าของสิล้มก็ย้านลูกบ่มีหม่องเกาะ นี่นะครับ ของแท้เลยมะละกอ มะละกออยู่เพื่อลูก อยู่โคกหนองนาคือเก่าแหละครับพี่น้อง